ความสุขก็ยึดไว้ไม่ได้ดอก ความทุกข์ก็หลอกหลอกจริงที่ไหน ทุกๆสิ่งเพียงผ่านมาแล้วลาไกล เหลือไว้แต่ความว่างอย่างนั้นเอง อย่าทนทุกข์กับอดีตอันขมขื่น อย่าเริงรื่นอนาคตอันสดใส ปัจจุบันย่อมสำคัญกว่าสิ่งใด ถ้าตั้งใจไว้พอดีมีสุขเอ่ย กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านให้ได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง วิธีคิดให้หัวใจบวก ค่อยๆฝึก ชีวิตก็จะพบแต่ความโชคดี ท่านผู้ฟังครับ คนที่ประสบความสำเร็จหลายคนนั้น เขาก็ได้พูดว่า ความคิดและทัศนคติของคนเรานั้น ก็สามารถที่จะกำหนดทิศทางชีวิตของคนได้ และที่สำคัญนั้นก็จะต้องรู้จักการมองโลกในแง่ดี หลายคนก็อาจจะเข้าใจผิด ก็อาจจะคิดไปว่า คนที่มองโลกในแง่ดี คนที่เขาคิดบวกนั้น ก็คือพวกที่เรียกว่าพวกโลกสวย แต่ทว่าในความเป็นจริงแล้ว คนที่คิดบวกก็คือคนที่ยังมองเห็นทุกอย่างในแบบที่มันเป็น เขาก็มองเห็นความเป็นจริงและข้อเท็จจริงทั้งหมดครับ แต่ก็เพียงเลือกที่จะโฟกัสเฉพาะด้านที่มันดี ในเรื่องที่นำมาคิดแล้วมันก็ทำให้เกิดประโยชน์ ไม่ใช่ว่าไม่ชอบไม่ถูกใจไปซะทุกเรื่อง แต่ก็ดันไปเก็บเอาทุกเรื่องมาคิดให้มันหนักสมอง ก็จึงทำให้คนที่คิดบวกและมองโลกในแง่ดีนี้ มีวิธีคิด และแนวทางการดำเนินชีวิตที่แตกต่างจากคนแบบอื่น ก็ลองมาดูกันครับ ว่าพวกเขามีวิธีจัดการมุมมองของตนเองอย่างไร หนึ่ง ก็คือการรู้จักสร้างความสุขจากภายใน หลายคนก็อาจจะมองว่าความสุขนั้นก็หาจากสิ่งรอบตัว แต่ถ้าว่าคนคิดบวกเขาก็จะสร้างความสุขภายในตนเอง ไม่ว่าสิ่งรอบตัวนั้นจะเกิดความเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหน ความสุขของคนที่คิดบวกก็จะไม่มีวันหายไปง่ายๆ สอง การฝึกคิดบวกกับทุกปัญหา และมันก็เป็นเรื่องที่ไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับ ที่จะไปคิดมองแต่เรื่องที่เป็นความทุกข์ มองเห็นแต่เรื่องที่มันแย่ๆในทุกปัญหาที่มันเกิดขึ้น คนที่เขาคิดบวกนั้น เขาก็จะมองแต่ข้อดีของทุกปัญหา และก็ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่เข้าใจปัญหาที่มันเกิดขึ้นหรอกนะครับ แต่ก็เพื่อที่จะเป็นการสร้างกำลังใจ เตรียมที่จะรับมือกับทุกอุปสรรคปัญหา และก็พร้อมสำหรับทุกความสำเร็จที่จะมาถึง สาม ไม่สนใจคนที่คิดลบ ก็คือไม่ให้ราคาไม่ได้ใส่ใจมากนัก ก็มีคำกล่าวที่ว่า เราได้ใช้เวลาอยู่กับคนแบบไหน โลกทั้งใบของเราก็จะเต็มไปด้วยคนแบบนั้น หากว่าเราได้รู้ตัวแล้ว ก็ขอให้รีบถอยออกมาจากกลุ่มคนที่ทำให้โลกของเราหดหู่ก่อนที่มันจะสายเกินไปดีกว่าครับ สี่ มีความเชื่อมั่นในตนเองเข้าไว้ ก็ยิ่งหากตกอยู่ในภาวะที่สิ้นหวังมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งจะต้องเชื่อมั่นในตนเองมากขึ้นเท่านั้น การที่มองโลกในแง่ร้าย มันก็ไม่เคยทำให้อะไรดีขึ้น แต่ทว่าการคิดบวก มันก็จะช่วยให้เราได้มองเห็นทางออกของปัญหาได้ ข้อที่ห้า ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ การออกกำลังกายทำร่างกายให้หลั่งสารเอนโดรฟินออกมานั้น ก็ช่วยทำให้เรามีความสุข ลดความเครียด และทำให้เราไม่ต้องมาคิดลบกับรูปร่างของตนเองอีกด้วยครับ หก ลองหาเวลาให้ตนเองได้อยู่กับธรรมชาติ ก็ลองหาเวลาเดินเหยียบหญ้าสีเขียวด้วยเท้าเปล่าในตอนเช้าดูบ้าง ถ้าเรารู้สึกว่าเห็นสีเขียวของต้นไม้ แล้วมีความรู้สึกอยากที่จะหายใจเข้าลึกๆเมื่อใด ก็หมายความว่าได้เวลาสัมผัสกับธรรมชาติด้วยตนเองแล้วครับ เจ็ด ยอมรับในความผิดพลาด หนึ่งในวิธีที่จะช่วยทำให้เราเติบโตขึ้นได้นั้น ก็คือการยอมรับในสิ่งที่เราได้ทำพลาดไป และถึงแม้ว่ามันจะทำให้เรารู้สึกแย่ แต่มันก็เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่า เรากำลังเรียนรู้ในการเลือกทางเดินที่มันถูกต้องครับ แปด จริงจังกับทุกความรับผิดชอบ ก็เมื่อถึงเวลาใดที่ได้เกิดปัญหาขึ้นแล้ว สำหรับคนที่คิดบวก เขาก็จะไม่โยนความผิด หรือจมอยู่กับความทุกข์ที่เกิดขึ้น แต่ทว่าเขาก็จะโฟกัสไปถึงสิ่งที่เขาได้ทำ และก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหานั้น โดยที่จะไม่มัวมาเสียเวลาปวดหัวอยู่กับเรื่องที่มันแก้ไขไม่ได้ เก้า ควบคุมความคิดของตนเอง ก็คือการฝึกที่จะควบคุมความคิดในแง่ลบ ล็อกมันไว้ให้อยู่ในกรงที่มิดชิดที่สุดในสมอง ก็เพราะถ้าเรายังควบคุมความคิดของตนเองไม่ได้ ก็แสดงว่าเรายังควบคุมคำพูดและการกระทำของเราได้ยังไม่ดีเท่าที่ควรครับ สิบ เชื่อว่าทุกปัญหามีทางแก้ ในชีวิตของคนเรานี้ก็คงจะไม่มีอะไร ที่จะแย่ไปกว่าการสิ้นหวังอีกแล้วล่ะครับ ก็เพราะว่าคนที่เขาคิดบวกนั้น เขาก็จะไม่พยายาม ที่จะคิดว่าตนเองสามารถที่จะแก้ไขในทุกปัญหาได้ แต่ถ้าว่าเขารู้วิธีการที่จะก้าวผ่านปัญหานั้นไปได้ด้วยความเชื่อที่แข็งแกร่งกว่าเดิม สิบเอ็ด รู้จักที่จะปฏิเสธให้เป็น คนที่เขาคิดบวกนั้น เขาก็จะรู้เสมอว่าควรจะทำอะไรให้คนรู้สึกดี อะไรที่มีความจำเป็นและที่สำคัญนั้น เขาก็จะรู้ประมาณของกำลังตนเอง เขาจะทำในสิ่งที่ต้องทำให้ดีที่สุด และก็จะไม่แบกรับความคาดหวังที่มันเกินตัวครับ และนี่ก็คือทั้ง สิบเอ็ด วิธีการง่ายๆ ที่ใครก็สามารถจะลองทำได้ ก็ขอให้ลองเปิดใจฝึกกันดูนะครับ แล้วเราก็จะได้รู้ว่าการเลือกรดน้ำให้กับความคิดที่มันสร้างประโยชน์ให้กับตนเองนั้น มันจะได้ผลลัพธ์ที่เป็นดอกผลขึ้นมาอย่างงดงามเพียงใด ก็อย่าได้มัวแต่ไปบำรุงรดน้ำให้กับความคิดในด้านลบ และก็ต้องขอย้ำอีกครั้งครับว่า คุณภาพชีวิตของคนเรานั้น ก็มาจากคุณภาพความคิดของตัวเราเองครับ โอกาสต่อจากนี้ ผมก็ขอมาพูดคุยทำความเข้าใจกันต่อในอีกหัวข้อหนึ่งนะครับ ก็ขอมาพูดกันถึงหัวข้อเรื่อง จงได้ขอบคุณ คนที่เขาได้เคยทรยศหักหลังต่อคุณ ท่านผู้ฟังครับ และเมื่อได้กล่าวมาเช่นนี้ ก็เชื่อว่าก็คงจะมีหลายๆท่านที่มีความฉงนใจอยู่ไม่น้อย ว่าเหตุใดจึงได้กล่าวไปเช่นนั้น และถ้าจะถามว่าด้วยเหตุผลอะไรที่เราควรจะต้องไปขอบคุณ คนที่เขาได้เคยหักหลัง คนที่เขาคิดไม่ซื่อต่อเรา ก็ขอให้ลองมาพิจารณากันดูก่อนครับ ซึ่งจริงๆแล้วแนวคิดนี้นั้นก็เป็นแนวคิดในแง่บวก ในด้านของความเมตตาที่จะเสริมสร้างพลังบวก ทั้งยังจะทำให้เรานั้นได้เข้าใจสัจธรรมความจริงของโลกมากขึ้นครับ และในส่วนที่เป็นเหตุผลที่เราควรจะต้องขอบคุณ คนที่ได้เคยหักหลัง คนที่ได้เคยคิดไม่ซื่อสัตย์กับเรานั้น ก็เพราะว่าพวกเขาเหล่านี้ก็เปรียบเสมือนครูที่สอนให้เราได้รู้ว่า โลกใบนี้มันก็ไม่ได้มีแต่ด้านที่สว่าง แต่ทว่ามันก็ยังมีด้านมืด ด้านที่ไม่ดีในจิตใจของมนุษย์คนเรานี้ ให้เราได้เรียนรู้ ให้ได้ทำความเข้าใจอีกมากมายหลายประการ คำว่าขอบคุณก็ไม่ได้แปลว่ายอมจำนนต่อคนที่ทำไม่ดีกับเรา ขอบคุณไม่ได้หมายถึงยอมทนให้เขาทำไม่ดีต่อไป แต่ทว่าคำว่าขอบคุณนี้ก็เปรียบเสมือนการฝึกจิตฝึกใจของเราให้ดียิ่งขึ้น เป็นการยกระดับจิตใจให้เกิดความเข้มแข็งในระดับของจิตวิญญาณ หากว่าได้มีใครสักคนหนึ่งที่เขาได้เคยทรยศต่อเราแล้ว เราก็ต้องขอบคุณเขาคนนั้น ก็เพราะว่าเขาเราก็จึงได้เกิดการเปลี่ยนแปลง เพราะว่าเขาเราก็จึงคิดหาวิธีเอาตัวรอด เพราะว่าเขาที่สอนให้เราได้เรียนรู้ถึงด้านมืดของคนอีกคนหนึ่ง การทรยศก็คือของขวัญที่คนคนนั้นได้หยิบยื่นให้เราแบบที่ไม่รู้ตัว ในขณะที่เขากำลังดีใจ คิดว่าเขาได้ทำให้เราลำบากได้ ทว่าในขณะเดียวกันนี้ เราก็กำลังเรียนรู้และก้าวผ่านคนแบบนั้นไป ทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำก็เรียกว่าการเติบโต ทำในสิ่งที่เราไม่อยากทำก็เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงครับ ก็หากว่าเราจะไปอ้อนวอนขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วย นั่นก็แปลว่า เราเชื่อมั่นศรัทธาในเทวานุภาพในอำนาจการดลบันดาลของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ถ้าหากว่าเราได้อ้อนวอนแล้ว แต่ทว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ได้ช่วยอะไร นั่นก็แปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็เชื่อมั่นในศักยภาพของเราเช่นกันครับ หากว่าเราจะเปรียบชีวิตให้เหมือนกับการเดินทางไปในที่ใดที่หนึ่ง ชีวิตก็เปรียบเหมือนการเดินทางขึ้นเขา ซึ่งการเดินทางในลักษณะนี้มันก็ย่อมที่จะมีทั้งขาขึ้นและขาลงครับ ขาขึ้นมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่มันมักจะเหนื่อยและก็จะต้องลำบาก แต่มันก็เป็นเรื่องที่แน่นอนเช่นกันครับ ว่ามันจะพาเราไปสู่จุดที่สูงกว่า เราจึงจะสามารถสัมผัสได้ว่าการได้ยืนอยู่บนยอดเขานั้นมันวิเศษถึงเพียงใด มันก็อาจจะเหนื่อยหน่อยก็ให้พักสักครู่ แต่ก็อย่าได้ละทิ้งกลางคัน เพราะในขณะที่เรารู้สึกเหนื่อย เราก็กำลังอยู่ใกล้ยอดเขาเข้าแล้ว ในขณะที่เรากำลังพยายาม เราก็กำลังเข้าใกล้ความสำเร็จเข้าไปทุกที ก็ไม่มีใครที่จะสมหวังไปซะทุกเรื่องหรอกครับ และก็ไม่มีใครที่จะสมหวังทั้งชีวิตเช่นกัน ก็เมื่อเราต้องเจอกับความทุกข์ ความไม่สมหวัง คำตอบที่ดีที่สุด ก็คือจะต้องอดทน และก็จะต้องผ่านมันไปให้ได้ครับ ก็ขอให้ได้พิจารณาด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกท่าน ทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้าย ก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิด คติเตือนใจ ที่ผมจะนำให้ท่านผู้ฟังได้ฉุกคิดพิจารณากันอีกเช่นเคย ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง หากว่าเราไม่พอใจใคร ขอให้ได้คิดไว้แค่นี้ ท่านผู้ฟังครับ ในเวลาที่เราเกิดไม่พอใจใครสักคนหนึ่ง ก็ขอให้ได้เฉยๆเอาไว้ก่อน อย่าเพิ่งทำอะไรด้วยอารมณ์ หรือในขณะที่เรามีความโกรธ ก็เพราะว่าสิ่งที่แน่นอนอย่างหนึ่ง ก็คือเมื่อได้ทำลงไปแล้ว มันก็มีแต่จะทำให้ทุกๆอย่างนั้นแย่ลงครับ การที่เราจะไม่พอใจ ก็ขอแค่ทำเป็นเฉยๆ อดทน หากว่าไม่ไหวก็ขอแค่เดินหนี ถอยออกไปหาทำอะไรที่มันมีความสุขให้กับชีวิต เพราะยิ่งถ้าเราอยู่ตรงนั้น อารมณ์มันก็จะยิ่งร้อน และก็อาจจะทำให้ทุกๆอย่างนั้นมันพังเพียงเพราะอารมณ์เพียงชั่ววูบ ก็เชื่อกันไหมล่ะครับว่าเรื่องของอารมณ์ชั่ววูบนี่แหละครับ ที่มันเกิดขึ้นเพียงแค่ระยะเวลาสั้นๆ แต่ทว่ามันก็กลับเป็นเรื่องที่อันตรายจริงๆ และก็อาจที่จะก่อให้เกิดผลเสียในระยะยาวได้ ก็แม้แต่คนที่รักกันมาตลอดหลายปี ก็อาจที่จะเลิกกันได้ง่ายๆ เพียงแค่การใช้อารมณ์ชั่ววูบนี่แหละครับ และในช่วงระยะเวลาที่ว่านี้ก็เป็นเรื่องธรรมดา ที่เรามักจะไม่รู้สึกตัวว่าเราได้เผลอทำอะไรลงไปบ้าง ก็เพราะตอนที่อารมณ์มันได้เข้ามาควบคุมนั้น สิ่งหนึ่งที่เราจะสูญเสียไป ก็คือสตินั่นเองครับ และเมื่อไร้ซึ่งสติมันก็จะไม่มีเหตุผล เพราะฉะนั้นก็จึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่เราจะต้องฝึกสติ และก็จะต้องรู้จักวิธีควบคุมวิธีจัดการกับความโกรธ แต่ที่แน่ๆนั้นมันก็คงจะเป็นเรื่องที่ยากอย่างแน่นอนสำหรับหลายๆท่าน และมันก็เป็นเรื่องที่ธรรมดาที่เป็นวิสัยปกติของปุถุชนสามัญเช่นเราท่านทั้งหลาย ที่ย่อมจะมีโอกาสถูกอำนาจของความโกรธเข้าครอบงำได้ทุกขณะ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือการพยายามที่จะควบคุมอารมณ์ของเรา อย่าให้อารมณ์ชั่ววูบมาอยู่เหนือเหตุผลของเราได้เป็นอันขาด ไม่อย่างนั้นแล้วเราก็อาจจะต้องเสียใจกับสิ่งที่เราได้ทำผิดพลาดลงไปก็ได้ครับ อย่าได้ปล่อยให้อารมณ์เพียงชั่ววูบมาทำลายความสัมพันธ์ของเรา ที่ได้สร้างมาอย่างยาวนานเด็ดขาด ก็เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่คุ้มกันเลยครับ ที่จะต้องแลกมากับความรักแลกมากับมิตรภาพความหวังดีต่างๆที่เราได้สร้างมันขึ้นมา ก็ขอให้ได้มีสติใช้เหตุผลให้มากพยายามที่จะสงบอารมณ์ให้ได้ ถ้ามีคนหนึ่งร้อนอีกคนก็จะต้องเย็นอย่าได้ปล่อยให้อารมณ์ชั่ววูบนั้นมาควบคุมคนทั้งสองคน ไม่อย่างนั้นแล้วความสัมพันธ์ของท่านทั้งหลายนี้มันก็อาจจะพังลงได้ครับ หากว่าเรารู้สึกไม่พอใจใคร ก็โปรดได้เชื่อเถอะครับว่าให้เฉยๆไว้ก็พอ รอให้ความรู้สึกให้อารมณ์ที่มันไม่พอใจนี้ให้มันได้ผ่านไปเสียก่อน ก็เพราะว่าความรู้สึกมันก็เป็นเพียงแค่อารมณ์ชั่ววูบ และคนเราโดยมากนี้ก็มักที่จะชอบปล่อยให้อารมณ์ในด้านลบๆที่มันได้เกิดขึ้นเพียงชั่วคราว ให้มันได้เข้ามาครอบงำตัวเองกันอยู่เสมอ ซึ่งก็หลายต่อหลายครั้งแล้วที่อารมณ์ทั้งหมดทั้งมวลนี้ มันได้ย้อนกลับมาทำร้ายแม้กระทั่งความรู้สึกของตนเอง และก็คนรอบข้างคนที่อยู่รอบตัวไปพร้อมๆกันเพียงเพราะการไม่รู้จักควบคุมอารมณ์ในระดับที่ดีมากพอ รวมถึงการที่ไม่ยอมเตือนตนเองไว้อยู่เสมอ ว่าอารมณ์โกรธนี้มันก็เป็นเพียงแค่อารมณ์ชั่ววูบ ที่เกิดขึ้นได้เพียงแค่ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น สิ่งที่จะฆ่าความโกรธได้ก็คือสติความระลึกรู้นี่แหละครับ ทางที่ดีที่สุดก็อย่าได้เอาตัวเองเข้าไปเสียหายเพราะมันจะดีกว่าจงได้หลีกเลี่ยงการทำให้สถานการณ์ย่ำแย่ลง หากว่าเราได้มองเห็นแล้วว่า สถานการณ์ที่มันร้อนเป็นไฟอยู่ตรงหน้านี้เริ่มเกิดความย่ำแย่ลงแล้ว จนถึงขั้นที่เริ่มสัมผัสถึงความรู้สึกไม่พอใจที่มันมีอยู่ในตนเอง เมื่อรู้ถึงความรู้สึกตนเองได้แล้ว ก็ควรจะทำใจให้เย็นมากขึ้น โดยการใช้สติใช้ความนิ่งเงียบใช้ความสงบเข้าสยบต่อเหตุการณ์ทั้งหมด ที่กำลังเผชิญอยู่และก็หลีกเลี่ยงการพูดคุย หรือการปะทะคารมกับคนอื่นๆและหากกลัวว่าจะเผลอพูดอะไรที่รุนแรงออกไป ก็ขอให้จงรอให้ใจเย็นขึ้นเสียก่อน รอให้ลมหายใจเราผ่อนคลายมากกว่านี้ แล้วก็ถึงเริ่มพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมาด้วยเหตุและผลที่มันดีพอ และหากว่าเราสามารถจะทำได้เช่นนี้ มันก็จะเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับตัวของเราเองครับ ก็เพราะว่าภาพลักษณ์ที่ดีนี้ก็ถือเป็นสิ่งที่จำเป็นในการใช้ชีวิตในทุกๆบริบทของสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสังคมของวัยทำงาน ที่มักจะต้องเจอกับอุปสรรคกับปัญหาต่างๆ รวมถึงผู้คนมากหน้าหลายตา ซึ่งก็เป็นสาเหตุสำคัญของความขัดแย้งและความใจร้อนที่มันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ และถ้าหากว่าเราสามารถที่จะควบคุมตัวเอง รวมไปถึงสถานการณ์ตรงหน้าได้อย่างเหมาะสม ก็อาจจะทำให้ถูกมองด้วยความชื่นชมจากสายตาของคนรอบข้างได้ว่า เราเป็นผู้ที่มีวุฒิภาวะที่มากพอในการเป็นตัวช่วยเรียกสติ ในหลายครั้งนั้นที่ความนิ่งเงียบมันก็มักจะเป็นตัวช่วยที่ดีในการใช้เรียกสติกลับคืนมา เพราะก็เปรียบเสมือนว่า เราได้ทำการระลึกรู้ตัวอยู่กับปัจจุบัน และได้ทบทวนถึงเรื่องราวต่างๆ และหากว่าเรามีสติภายใต้ความเงียบเหล่านี้ ซึ่งมันก็จะมีส่วนทำให้เราสามารถฉุกคิดถึงอะไรต่ออะไร อย่างที่ได้เคยมองข้ามไปได้ ซึ่งความเงียบที่มันเป็นความสงบ มันก็จะทำให้เราได้กลายเป็นคนที่ใจเย็นมากขึ้น และเมื่อเราได้ฝึกให้ตนเองได้หัดใช้สติภายใต้ความนิ่งเงียบที่มีอยู่มากขึ้น ก็อาจที่จะมีส่วนที่ทำให้เรานั้นได้กลายเป็นคนที่มีความใจเย็นอยู่ภายในตนเองมากยิ่งขึ้นด้วย ซึ่งสิ่งสำคัญของความใจเย็นนี้ก็จะเป็นข้อดีที่จะทำให้เราได้เกิดความผิดพลาดกับสิ่งต่างๆ ที่ค่อยๆลดน้อยลง และก็จะช่วยลดทอนการทำให้ตนเองและคนรอบข้างเสียความรู้สึกได้มากยิ่งขึ้นอีกด้วยครับ เรื่องบางเรื่องนั้นก็ได้ถูกจัดว่าเป็นเรื่องที่ทำให้เราเสียเวลาชีวิตไปโดยเปล่าประโยชน์ โดยเฉพาะกับเรื่องที่มักใช้แต่อารมณ์เป็นที่ตั้งอะไรซึ่งเหตุผลต่างๆ และวิธีที่สมควรที่เหมาะจะใช้เป็นทางออกมากที่สุด ก็คือเราควรที่จะมองข้ามปัญหาด้านอารมณ์เหล่านั้นไปเสียก่อน แล้วหันมาเปลี่ยนเป็นการมองหาสาเหตุ รวมไปถึงเหตุและผลที่เหมาะสมว่าอะไรที่มีส่วนสำคัญ ที่มันทำให้เกิดสถานการณ์ที่มันจะแย่พวกนี้ขึ้นมา ก็จะเป็นการดีกว่าที่จะก้าวไปสู่จุดที่มันแตกหักครับ และก็เชื่อว่าคนเราโดยมากนี้ ไม่ว่าจะเป็นใครต่อใคร ก็ต่างไม่อยากจะสร้างความร้าวฉานหรือจุดแตกหัก ที่เป็นเรื่องของความสัมพันธ์และมิตรภาพให้ได้เกิดขึ้นกับตนอย่างแน่นอน เพราะมันก็คงจะดูไม่ใช่เรื่องที่สมควรเท่าใดนัก ถ้าหากว่าในวันหนึ่งจะต้องเลิกรู้จักกันไป เพียงเพราะปัญหาทางด้านอารมณ์ที่ไม่รู้จักควบคุมตนเองให้ดีครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ทั้งหมด ที่กระผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้สามารถนำไปประยุกต์ปรับใช้ ให้มีความเหมาะสมกับหลักการและแนวทางในการดำเนินชีวิตของท่านได้ เพื่อที่จะใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ทุกท่าน ทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยะเยธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ